สวัสดีครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ทำวิดีโอ ไม่ได้ทำ vlog ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หลังจากที่เคยคิดว่าแผนไว้ว่าจะทำนู่นทำนี่นะครับ สุดท้ายก็ไม่มีเวลานะ จริงๆวันนี้ผมก็ต้องไปทำงานนะครับ เพราะว่าผม เป็นมนุษย์เงินวันอะไม่มีเงินเดือนนะครับ ผมขี่ไรเดอร์นะครับ ส่งอาหาร นะ แต่ว่าบังเอิญวันนี้เออโม่งที่ผมใส่ประจำทุกวันนะครับ ผมลืมซักนะครับ วันนี้ไม่ได้ซักก็เลย ถือโอกาสมา เอาเวลาว่าง <laughs> นะครับ มาอัดวิดีโอแล้วก็ ไปซักผ้าไว้นะครับ เดี๋ยวรอซักเสร็จตากแห้งเสร็จอะไรก็ไปทำงานต่อนะครับ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ เรื่องของอาการหัวล้าน ผมบาง ผมร่วงนะครับ จริงๆเหตุการณ์เนี้ย เออจริงๆอาการเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะครับ มีคนทักหลายคนแล้วผมไม่เชื่อใครเลยนะครับ มีพี่คนนึงก็ทักมาบอกว่าเออน้องผมบางแล้วนะ หัวเริ่มล้านแล้วนะครับ อะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยจริงเหรอพี่ผมเป็นคนผมหนามาก ผมดกดำมากเลยนะ ผมก็ไม่เชื่อนะครับ เขาบอกว่าเออถ้าสมมุติว่า คิดว่า ผมมาเริ่มล้านแล้วเริ่มบางแล้วเนี่ยให้ทักไปหาเขาให้เข้าไปเขาจะสักเออเขาเรียกว่าอะไรนะสักลายผมให้นะครับ สักเป็นเส้นผมให้ฟรี ส่วนตัวผมผมก็ไม่เชื่ออีกว่าผมหัวล้านนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปสักนะ นะครับ หลังจากนั้นมาสัก สองสาม เดือนก็เริ่มมีอาการผมเริ่มร่วงนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย หรือเราจะหัวล้านจริงๆแล้ววะ นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนตัดผมทรง skinhead มาโดยตลอดนะครับ ก็มาประมาณสัก อีก สี่ห้า เดือนถัดมาอีกก็เริ่มเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่ามันเริ่มล้านแล้วนะครับ เริ่มแบบไม่มีผมเลยนะครับ ไม่มีไม่มีลูกผม ไม่มีแบบไม่มีรูรูเขาเรียกว่าอะไรวะ รูขุมขนนั่นนะครับ ก็เริ่มเริ่มจะไม่มีแล้วนะครับ ผมก็เลยสังเกต เฮ้ย แม่งของจริงว่ะ ล้านแล้วว่ะ ทั้งๆที่แบบที่บ้านผมไม่มีใครหัวล้านเลยนะครับ ไม่มีใครผมบางเลยนะครับ ก็เอ่อมีพี่ชายนะครับ เริ่มผมร่วงเป็นหย่อมๆ ผมไม่รู้ว่าอาการเดียวกันไหมนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะครับผม ก็ เบื้องต้นก็เข้าไปหาหมอก่อน แล้วหมอเขาก็ทักว่า หมอเขาก็ถามว่า เอ่อ มีอาการมานานหรือยังอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าประมาณปีนึงครับ หมอบอกโหนานจังเลย ทำไมเพิ่งถึงเพิ่งมาหาหมอนะครับ ผมก็เลยบอกว่า อะไรสักอย่าง <laughs> ผมนึกไม่ออกแหละนะครับ มันไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะครับ หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นอาการผมร่วงจากกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็ หมอให้ยากินมาแล้วก็ยาทามานะครับ ปัจจุบันนะครับ ผมกินยาอยู่สามตัวนะครับ แล้วก็ยาทาหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นยาทานะครับ เป็นไมน็อกซิดิล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นของโรงพยาบาลเลยนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันหมดไปแล้วนะครับ ผมซื้ออันอื่นมาใช้แทน เพราะยังไม่ได้ไปหาหมอนะครับ อันนี้เป็นยาฟินาสไลด์ห้ามิลลิกรัมนะครับ เป็น เป็นแบบแคปซูลนะครับ แคปซูลเล็กๆ เห็นไหม หลายๆคนจะบอกว่าเออผมกินห้ามิลลิกรัมมันเยอะไปหรือเปล่า แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าไอ้หนึ่ง หนึ่งแคปซูลเนี่ยมันเท่ากับห้ามิลลิกรัมหรือว่าหนึ่งใน หนึ่งในสี่ของห้ามิลลิกรัมหรือว่าสองในสี่อันนี้ผมไม่รู้ว่าหมอเขาแบ่งใส่แคปซูลไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็มียาสองตัวที่กินนะครับมีเป็นไบโอตินแล้วก็เป็นซิงค์นะครับ เป็น กินหลังอาหารทุกวันนะหลังอาหารเช้าทุกวันนะครับผมหรือว่ากินตอนท้องว่างก็ได้อันนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมกินหลังอาหารนะส่วนตัวนี้ผมลืมบอกว่าผมกินทุกๆตอน หลังอาหารเย็นนะครับแต่ว่าไม่เคยกินทันเลยสักวันเดียวเพราะว่าผมไปวิ่งรถนะ ไปวิ่งไรเดอร์ส่งอาหารนะครับก็เลยได้กินอีกทีก็ตอนค่ำๆมืดๆเพราะว่ากลับมาตอนตอน ดึกๆแล้วนะครับ ก็ที่ผมต้องทำเป็นประจำทุกวันก็คือ อาบน้ำ ตอนเช้าทายาที่หัวนะครับ ตอนเช้าหนึ่งครั้งแล้วก็กลับมาหลังจากทำงานเสร็จกลับมาก็สระผมนะครับแล้วก็ทายาที่หัวอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นวันละสองครั้งมีกินอาหารเสริม สองเม็ดยาหลักที่หมอให้หนึ่งเม็ดแล้วก็ทายาหัวนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าอาการที่ผม ผมไม่ขึ้นผมล้านผมบางเนี่ยมันเริ่มหายไปแล้วนะครับแต่อาจจะยังเห็นเห็นอยู่ว่ามันเอ่อยัง ยังบางอยู่นะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบรูปให้ดูนะครับว่าช่วงประมาณสัก สองสาม เดือนก่อนเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่งรักษาได้แค่ เดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวก็หมดไปเยอะนะครับหมดไปเยอะ เยอะสำหรับผมนี่ ก็ไม่ถึงหมื่นนะครับประมาณราคาหลักหมื่นนะครับไม่ได้แพงมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ผมหาเงินไม่ทันนะครับก็เนี่ยอีกประมาณ หกวันนะครับหกวันนี้ยาหมด นะรวมวันนี้ด้วยนะครับก็อีกห้าวันรวมวันนี้ด้วยอีกห้าวันผมต้องไปหาหมออีกรอบนึงซึ่งไปหาหมออีกรอบนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ไปหาหมอไหมเพราะว่าหาหมอที่นึงเนี่ยมี สามพัน อัพนะครับ คือแบบเยอะนะ สามพัน อัพสำหรับคนที่แบบทำงาน รายวันอ่ะมันก็ พูดยาก แล้วถ้าสมมุติว่าผมจะไม่ไปหาหมอต่อ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแม่ง รู้สึกใช้ชีวิตได้ดีขึ้นแล้วอะเราแบบมั่นใจขึ้นที่เราหัวไม่ล้านนะครับหรือแบบมีผมแล้วมีอะไรแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราหยุดไปหาหมอทันทีเนี่ย มันจะ กลับมาหัวหัวล้านเหมือนเดิมไหมหรือว่าอะไรไงนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากจะไปหาให้แบบว่าสม่ำเสมอนะก็อาจจะ ไป ขอคุณหมอสัก สามเดือนครั้งสี่เดือนครั้งอะไรเงี้ยให้มันแบบ ลดค่าใช้จ่ายลงไปบ้างนะครับ ก็ ผมกะว่า ผมจะกินยาพวกนี้แล้วก็ทายาพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะพอใจแล้วแล้ว แบบ อยากปล่อยให้หัวมันล้านไปแล้วแบบอยากตัด skinhead แบบเบอร์ศูนย์ทั้งหัวเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเลิกยาไปเลยถาวรนะครับเออแล้วก็เพื่อนๆที่พูดถามเข้ามานะครับเรื่องของผลข้างเคียงของตัวยาพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับวิตามินสองตัวนี้นะครับสามารถทานได้ทุกวันนะครับ เอ่อมีตระกูลอะไรบ้างนะที่เป็นวิตามิน เอ หรือวิตามินอะไรนี่แหละนะครับที่ต้อง เอ่อทานครบสามเดือนแล้วหยุดทานนะครับแต่ว่าส่วนตัวนี้นะครับมันใช้ใช้ทุกวันนะผมไปถามคุณหมอมาคุณหมอบอกว่าทานได้ทุกวันนะครับเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการทุกวันนะครับไม่จำเป็นต้องทานครบสามเดือนแล้วก็พักหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ ผลข้างเคียงของยาสองตัวนี้นะครับเมนอกซิดิลกับไฟเนสไลน์นะครับหลายๆคนกลัวนะครับว่าทานแล้ว น้องชายจะไม่แข็ง <laughs> จะมีอาการปวกเปียกนะครับ ตรงๆเลยมีไหมมันก็มีนะมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับก็คือ อาการเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเกิดมาจากการที่ เออเราอารมณ์ทางเพศน้อยลงนะครับเพราะมันเป็นยาปรับฮอร์โมนนะเอ่อยาที่กินนะครับแล้วก็ยาทาเป็นยาปรับฮอร์โมนนะครับทำให้แบบมีเรามีอารมณ์น้อยลงแต่ผมมองว่าการที่เราแบบ มีอารมณ์น้อยลงอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราแบบไม่แข็งตัวเลยหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่แข็งตัวนะ มีโอกาสนะครับแต่หมอบอกว่าน้อยน้อยคนมากที่จะเป็นส่วนผมก็ มันไม่ได้ไม่มันไม่ได้ว่าถือว่า มีผลข้างเคียงแล้วกันเออไอ้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าถือว่ามี ผลร้ายแรงกับผมแล้วกันนะครับเพราะว่า มันไม่ได้แบบ ใช้งานไม่ได้เลยนะครับมันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมแค่อารมณ์ นะครับอารมณ์ทางเพศจะน้อยลง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าผมรักษาไปสัก สามสี่เดือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวอาจจะกลับมาทำคลิปอีกสักรอบนึงว่าเอออาการเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับก็ก็ตอนนี้นะครับก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับสามสิบประมาณสามสิบวันนะครับที่รักษามานะครับยังไงก็ ถ้าผมมีเวลาว่างหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรนะครับก็จะจะมาทำวิดีโอนะครับทำทำ vlog ลงช่อง YouTube ของผมอีกนะครับ <laughs> จริงๆแล้วผมฝันมากเลยนะว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์นะ แต่ไม่รู้มันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ก็ทำทำไปนะมีความสุขนะที่ได้ทำนะแต่อาจจะ ตัดคลิปได้กากนิดนึงเพราะผม ไม่ค่อยเก่งเรื่องของ เอ่อตัดตัดคลิปตัดต่อคลิปนะครับแล้วก็ เรื่องของ การมองกล้องเนี่ยผมจะมีปัญหามากเลยเพราะว่าสายตาผมจะชอบ ลักแหลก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 เพราะมันแบบมันตื่นเต้นนะแล้วเวลาเราคิดคิดไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วก็เลยแบบมองไปทางอื่นเพื่อที่จะให้มันแบบ เรียกอะไรไม่เขินอายนะครับไม่เขินอาย นะก็ เดี๋ยว ยังไงดี เดี๋ยวจะเอารูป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 อ่ะเอารูปไล่เรียงทีละทีละลำดับเลยนะครับว่าความแตกต่างระหว่าง แต่ก่อนกับตอนเนี้ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ โอเคก็ผมคงจะพูดวนเวียนมากเกินไปนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วเดี๋ยว ผ้าแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บผ้าแล้วก็ออกไปทำงานแล้วครับ ฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะเพิ่งผ่านปีใหม่มานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตนะครับในหน้าที่การงานนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะ <laughs> โอเคพูดงงๆไปแล้วพูดเยอะเกินไปนะครับแล้วก็งงเกินไปนะ เดี๋ยวไว้วันหลังผมมาแก้ตัวใหม่นะครับขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย